เทียมกันในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วนะ คนโสดเหมือนคนมีคู่เลยเหมือนคนมีประเด็น <coughs> แต่คุณจบออกมาแล้วล่ะ หันหลัง เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แปดถ้วย The Death จบแล้วนะความสัมพันธ์นี้จะเกิดจากการทะเลาะกัน การหึงหวง มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์หรือเปล่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีใคร แต่ไพ่มันก็ไม่ได้บอกว่าคุณเจ้าชู้นะ ธาตุไฟ แต่ไม่รู้คุณทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ มีชาวราศีพิจิก ราศีธาตุดิน ธาตุไฟ ราศีกัน ราศีกุม ที่แน่ๆความสัมพันธ์นี้มันแบบ มันคลุมเครือนะ คนโสดแล้วก็คุณไม่ได้สถานะอะไรเงี้ย คุณก็เลยเลือกจบความสัมพันธ์นี้ ตัดสินใจเดินออกมา ถามว่าเสียใจไหม เสียใจมาก ห้าถ้วย ห้าถ้วย แปดถ้วย เสียใจ แปดถ้วยเดินจากไปแล้ว แล้วก็คุณเสียใจอยู่ตอนนี้ อ่ะ คราวนี้คนโสดแล้ว ขอดูธาตุไฟให้หน่อย จะมีใครเข้ามาล่ะ เมื่อคุณจบแล้ว ความสัมพันธ์สตอรี่คุณเป็นแบบนี้ละ เอ๊ะ ทำไมหมอแบบมึนหัวมากเลยนะ ความดันขึ้นหรือเปล่า ความดันหรือเปล่าคะ ความดันหรือไขมันหรือยังไง ไม่น่าจะใช่สายตาละ อาการกำเริบแล้ว คนโสดธาตุไฟ Nine of Cups Queen ถือเหรียญ อ้าว ทำไมคุณเหมือนไม่โสดเลย สามไม้ จะมีคนที่มีครอบครัวแล้ว ธาตุไฟ มามอบความรักให้คุณ ธาตุไฟคนโสด อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะนิ่งมากขึ้น แล้วก็อันไง เคลียร์ข้อมูล เดี๋ยวต้องรีบแล้ว คนโสดเนี่ย โอ้ย จะมีคนมามอบความรักให้คุณนะ จะสร้างครอบครัวด้วยกัน น่าจะเป็นชาวธาตุดิน คุณหรือเปล่า ธาตุดิน คนคนนี้ไม่มีอีโก้ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนนิ่งๆนะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องความนิ่งของเขานี่แหละ แต่เขาจะอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณ เป็นสายเปย์เข้ามาเลย พบเจอผ่านโลกออนไลน์ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ระวังให้ดี คุณก็ลุ่มหลงเสพติดเขานะ รูปร่างหน้าตานะ เป็นคนไกล ชาวต่างชาติ คนไกลอาจจะอยู่คนละจังหวัด ไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่างชาติอย่างเดียว แต่คนนี้ไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่นะ <laughs> เขาไม่ใช่คนอ่อนโยนอะเขาไม่ใช่คนที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาจะเป็นคนปาก จัดจ้านเลยล่ะ คือแบบว่าสามารถพร้อมไฟได้นะคะ คำพูดของเขาเป็นคนตรงๆโผงผางแหละ แต่รวยนะสายเปย์ <coughs> อาจจะมาทำให้คุณหายโศกหายเศร้านะ คุณเสพติดเขาลุ่มหลงเขา เขาคนนี้อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ แต่เขาเป็นคนนิ่งๆนะ เขาอาจจะไม่เผยความรู้สึกที่แท้จริงมากสักเท่าไหร่ คุณจะต้องเป็นคนที่เข้าหาเขาเองนะธาตุไฟ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ วันนี้คลิปยาวมาก ดินน้ำลมไฟของเดือนตุลาความรักทุกสถานะ คนมีคู่คนโสดนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบายค่ะ วันนี้ลาไปก่อน รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ยังไม่ได้อาบน้ำ